สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับน้องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ วันนี้บีมพามาชมเจ้า Active แต่งแพนด้าอีกแล้วค่ะ คันนี้จะแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นแพนด้า V5 กันแล้วนะคะหล่อแล้วก็ลงตัวยังไงบีมบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้ออปชั่นไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าคุมโทนและหล่อลงตัวสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างไปค่ะ อันดับแรกนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Active นะคะพี่ คันนี้ลูกค้าเนี่ยจ่ายของแต่งแยกนอกเหนือจากเงินดาวน์ของค่าตัวรถนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะแต่งแบบคันนี้เลย แล้วก็จัดในส่วนของแต่งเนี่ยรวมกับค่าตัวรถก็ได้เช่นกันนะคะ บีมพามาชมตั้งแต่ชิ้นแรกกันเลยสำหรับตรงนี้ มาตรงนี้เลยหล่อๆพูดเลยว่าตรงเนี้ยน้อยที่จะติดตั้งสำหรับกระจังหน้า Carto แต่บีมบอกก่อนนะว่าถ้าใส่เนี่ยที่ตัดเป็นดำแดงอะชุดกระจังหน้า Carto นี่สวยลงตัวจริงๆ มันจะมีความสปอร์ตเข้ามาสำหรับตัวรถนะคะ อย่างที่พี่ๆรู้กันสำหรับตัวรุ่น Active เนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำ Piano Black ใช่ไหม ตรงนี้เราจะใส่แค่ 2 ชิ้นจะเป็นการครอบเข้าไปนะคะ จะเป็นการติดแบบว่าใส่ในส่วนของกาว 3M เข้าไป แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะพี่นะ เป็นแค่ครอบเท่านั้น ตัด layer เป็นสีแดงด้านล่าง ให้ดูความสปอร์ตมากขึ้นนะคะสำหรับตรงนี้สามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลย ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ได้ติดชุดแต่ง Carto แล้วอยากได้กระจังหน้าที่เป็นแบบนี้ก็แจ้งกับน้องบีมได้นะคะ 2 ชิ้นนี้ราคาไม่แรงนะพี่นะ อยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้น ตอนนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถัดมาสำหรับตัวสเกิร์ตกันไม่พูดไม่ได้เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นของ Carto คันนี้นะคะก็จะเป็นสเกิร์ต CM3 จากแบรนด์ Carto เช่นเคยค่ะ แต่ว่าตรงนี้บีมบอกก่อนว่ามีไฮไลท์พิเศษนะสำหรับ Carto ตรงนี้ปกติที่พี่ๆดูกันใช่ไหมของ Carto เนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้าน แต่ว่าคันนี้เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นงานรวมทั้งตัวของ คิ้วล้อด้วย ดูสวยแล้วก็ลงตัวจริงๆ บีมบอกเลยว่าคันนี้คุมโทนสุดๆนะคะ มาดูกันที่ชิ้นงานกันบ้างสำหรับตัว Carto ตรงนี้ชิ้นจะเป็นชิ้นงานที่เล็กเลย ต้องบอกว่าถูกใจกับพี่ๆที่ชอบชิ้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่อยากติดให้ดูแบบอุ๊ยมีอะไรใช่ไหมต้องบอกว่าชุดนี้คือลงตัวจริงๆ แล้วก็ตัด layer เป็นสีแดงให้มีความสปอร์ตชัดเจนแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยตรงนี้ก็คือจะตัด layer เป็นสีบรอนซ์เงิน ให้ดูแบบดุเพิ่มมากขึ้นเข้ากับตัวชิ้นงานนะคะ ก็ด้านหน้าต้องบอกเลยว่าใส่ไปตรงนี้แล้วดูดุจริงๆค่ะพี่ มาด้านที่ไฟตัดหมอกกันบ้างนะคะสำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้ก็เช่นเคยค่ะ เป็นไฟตัดหมอก LED กันอีกแล้วจ้ะราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ 3,500 บาทเท่าเดิมนะคะ พอติดไปแล้วมันก็จะดูสวยลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้ดูแบบว่ามีอะไรแล้วต้องบอกว่าไฟ LED ตรงนี้สว่างมากนะพี่พอเปิดแล้วเนี่ยสวยเข้ากันจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวบีมให้น้องแนนเนี่ยขึ้นภาพ insert ที่เป็นเบ้าเดิมของตัวรถ Isuzu Active ตรงนี้ให้พี่ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นแบบไหน เพราะว่าการเปลี่ยนไปอ่ะมันก็ดูเพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นเนาะอีกอย่างราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราไปด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าค่ะสำหรับด้านข้างตรงนี้คิ้วล้อสำหรับตัวชุด CM3 นะพี่นะเขาจะมีคิ้วล้อมาจากชิ้นงานของสเกิร์ตเลยสำหรับด้านหน้าบีมบอกหลายคลิปมากเลยว่าตรงเนี้ยบีมชอบเพราะว่า พอใส่ไปแล้วอะค่ะพี่มันดูเป็นชิ้นงานเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้มีตัดแบบในส่วนของเส้น หรือว่าข้อต่อสำหรับตัวชิ้นงานสเกิร์ตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้ลูกค้า request เลยว่าบีมพี่อยากได้ดำเงา อันนี้หนูก็จัดให้นะคะ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วในการทำดำเงาอะค่ะ ทางของสเกิร์ตเนี่ยเขาคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ แต่ว่าตรงนี้บีมไม่ได้เก็บลูกค้าเพิ่มเติมเป็นค่าใช้จ่ายเดิมที่เคยคุยกันไว้เลยนะคะชาวแวบเห็นล้อแม็กกันแล้วเมื่อสักครู่นี้คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใส่ล้อแม็กเป็นของตัว X Series ก็คือในส่วนของตัวรถกระบะนั่นเองสำหรับ X Series ตรงนี้นะคะล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone ที่มาจากโรงงานเลยนะพี่นะ แล้วก็ตัวชิ้นงานของตัวล้อแม็กเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ มาพร้อมดุมล้อที่เป็นโลโก้ Isuzu แล้วก็ตัดขอบที่เป็นสีแดง ต้องบอกว่ามีความ luxury แล้วก็สปอร์ตสำหรับตัวล้ออันนี้เลยนะ ของตัวล้อ D-Max ตรงนี้ค่ะบีมบอกก่อนนะว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างฮิตกันเยอะมากๆเลย อย่างพี่บางท่านเนี่ยเคยดูคลิปบีมใช่ไหมแล้วเฮ้ยบีมพี่ดูก่อนหน้านี้มาเป็นสีดำด้านนี่แล้วบางคลิปก็เป็นสีแบบ two-tone มาเป็นแบบนี้ค่ะพี่ในส่วนของตัวรถกระบะนะคะเขาจะแบ่งเกรดตัวล้อเนี่ยของตัวรถกระบะเนี่ยไม่เหมือนกันสำหรับตัวล้อนี้จะเป็นในส่วนของเกรด X Series นะคะลายเดียวกันแล้วก็เป็นสีดำด้านเนี่ยจะอยู่ในเกรดของตัวรถ V-Cross นะคะแล้วก็สุดท้ายสำหรับตัวที่เป็น Two Tone เนี่ยจะอยู่ในเกรด Z ขึ้นไปเลยจะเป็น Two Tone แบบนั้นนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งกับบีมได้เลยว่าอยากได้แบบนี้เดี๋ยวบีมจัดให้นะคะ ราคาเธอแต่พี่นะจากล้อของตัวขอบ 17 เดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยเราเพิ่มแค่ 16,500 เท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าอันนี้เป็นยาง Bridgestone เลย จากเดิมที่เรามีเนี่ยเป็น Dunlop นะ ขอบ 17 ด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าพอเป็นอันนี้มาจากโรงงานล้อแล้วก็ตัว ยางด้วย ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะพี่ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบล้อแม็กซิ่งหรือว่าล้อเลนโซ่หรือว่าแบรนด์อื่นเนี่ยค่ะ ก็ฝากในส่วนของล้อ D-Max ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ โอเคค่ะ มาที่ตัวเบ้ามือกันบ้าง เบ้ามือจับมือจับฝาถังตรงนี้ให้ครบเซตอยู่แล้วนะคะสำหรับตรงนี้บีมดูแลให้หมดแทบทุกคันเลยนะ มีแค่บางคันที่ไม่ติดเพราะว่าลูกค้าไม่ชอบเท่านั้นเองนะ ตรงนี้บีมบอกเลยว่าลูกค้า request ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนดำด้านดำเงาโครเมียมจัดให้หมดเลยค่ะพี่ ตรงนี้ดูแลให้หมด ส่วนคันนี้ต้องเป็นดำเงาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าเลือกทุกอย่างเป็นสีดำเงาแล้วก็คุมโทนสุดๆ แล้วพี่ลองดูเลยก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะสำหรับพี่ๆที่จะเลือกเบ้ามือหรือจะไม่ติดก็ได้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ด้านท้ายกันบ้างนิดนึงจ้ะสำหรับด้านท้ายตรงนี้บีมบอกเลยว่าบีมชอบเพราะว่าคันนี้ลูกค้า request มาเลยนะคะบีมขอเริ่มที่ตัวคาดเอวก่อนเลยสำหรับตัวคาดเอว CM3 นะคะพี่จะไม่ใช่ดีไซน์แบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำทางชิ้นงานเลยเดี๋ยวบีมให้น้องแนน insert ภาพให้ดูอีกทีนึงจะเป็นข้อเปรียบเทียบเนาะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ส่วนคันนี้ ลูกค้าอัปเกรดเป็นคาดเอวมีไฟนะคะเดี๋ยวคาดเอวมีไฟอะค่ะเดี๋ยวบีมขึ้น insert ให้ดูนะว่าสำหรับเวลาเปิดไฟแล้วมันจะประมาณไหนจะได้สวยลงตัวจริงๆเพราะว่าตรงนี้คือแสงอะมันค่อนข้างสว่างค่ะบีมกลัวว่าเปิดไปแล้วพี่จะไม่ค่อยเห็นนะคะสำหรับคาดเอวมีไฟตรงนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Carto เขาเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่สนใจตัวคาดเอวมีไฟอยู่เนี่ยบีมก็ฝาก Carto เนาะเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆเพราะว่าจริงๆคาดเอวมีไฟเนี่ยก็จะมีของตัว Freeform อยู่แล้วที่พี่ๆคุ้นเคยกันที่ดูคลิปบีมส่วนคันนี้ก็จะเป็นของ Carto เลยนะคะถ้าไม่ชอบดีไซน์ที่แบบมีตัวอักษรเยอะๆแล้วก็ไม่ได้ดูเยอะเกินไปก็แนะนำเป็น Carto นะคะเพราะเขาจะมีเขียนแค่คำว่า mu-x เนี่ยตรงกลางเท่านั้นแล้วก็บังโลโก้ Isuzu ไปด้วยแต่ถ้าพี่ท่านไหนรู้สึกว่าไม่ชอบอยากให้เห็นโลโก้ Isuzu ก็อาจจะต้องเลือกเป็นบางแบรนด์อย่างเช่นตัวมาซาโตะแล้วก็ของตัว วาซูมาเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะถัดมาที่ด้านล่างกันนะคะสำหรับตัวครอบไฟทับทิมสำหรับตัวครอบไฟทับทิมตรงนี้นะคะก็จะตัดเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยของไฟถอยเนี่ยเวลาที่เราถอยอะค่ะพี่ก็จะเห็น layer ตรงนี้เด่นชัดแต่พี่ลองสังเกตดูนะเขาจะไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกับตัวสเกิร์ตจะแยกเป็น2ชิ้น ซ้ายขวาแบบนี้นะคะเพื่ออาจจะให้ดูว่าไม่อยากให้เป็นชิ้นใหญ่มากเพราะว่าถ้าทำอ่ะให้เป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหมมันก็จะคุมไปทั้งชิ้นเลยบางท่านที่ไม่ชอบชิ้นงานชิ้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะมอง CM3 ตรงนี้เป็นข้อดีนะคะบีมมองว่าดีนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ดูเกะกะหรือว่าเลอะเทอะเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวชิ้นงานของ CM3 จะไม่ได้อยู่คุมตัวของเซ็นเซอร์นะคะเขาจะอยู่ด้านล่างของเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับชุด CM3 นะคะพี่เขาจะเป็นท่อคู่แบบนี้แล้วก็มีแต่ท่อกลมนะคะจะไม่มีงานที่เป็นท่อเหลี่ยมแบบแบรนด์อื่นเลยที่บีมเคยรีวิวไปก็จะเป็นลักษณะดีไซน์แบบนี้มีตัด layer ที่เป็นสีแดงตรงนี้นะคะมีตัดในส่วนของชิ้นงานที่เป็นสีบรอนซ์เงินให้ดูความสปอร์ตมากขึ้นเพราะว่าถ้าทำเป็นดำไปหมดเลยอาจจะกลมกลืนไปนะคะก็ต้องบอกว่าดีไซน์สวยทำ bumper ด้านท้ายเป็นขีดเล็กๆสีแดงก็ลงตัวไปอีกแบบหนึ่งค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นถัดไปกันค่ะสำหรับ CM3 นะ ด้านข้างของแถบกระจกนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวแผ่นอะคริลิกเนี่ยด้านข้างแบบนี้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ย wrap หลังคาดำนะคะ ก็อาจจะเห็นชิ้นงานไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าชิ้นงานนี้บีมต้องบอกก่อนว่ามันมาของเซ็ตเขาเลย ก็จะเป็นเซ็ตชิ้นเต็มแบบนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ wrap หลังคาอยู่แล้วเนี่ยพอใส่ชิ้นนี้ไปใช่ไหมมันก็ดูกลมกลืนกันไปเลย ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีแอบมี layer นะ แบบนูนขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบอยากให้เป็น wrap หลังคาแบบเดี่ยวๆ ไม่มีด้านหลังติดก็สามารถแจ้งกับบีมได้นะคะ เรามาทราบราคากันดีกว่าสำหรับราคาชุดนี้นะคะพี่ คาดเอวมีไฟแล้วก็ตัวเซตเต็มของ CM3 เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ 19,900 นะคะ ตรงนี้จัดโปรพิเศษให้เลย แต่สำหรับตรงนี้พี่ๆที่บอกว่าพี่ไม่ได้ชอบตัวคาดเอวมีไฟแบบนี้น้องบีม พี่ไม่ชอบพี่อยากได้แบบเป็นเดิมๆที่มาจากชิ้นงานเขา ก็ราคาอยู่ที่ 16,900 นะคะ ราคาเดิมเลยนะคะ ต้องบอกว่าถูกใจสำหรับพี่ๆที่ชอบชิ้นงานเล็กๆ แต่ดูสปอร์ตลงตัวแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวแต่งต่อไปนะคะสำหรับคันนี้ที่ก่อนที่เราจะไปดูภายในเนาะก็ตรงของกล้อง 360 นะคะ แต่ว่าพี่ๆอาจจะแปลกตาเพราะว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนตัวกระจกนะคะสำหรับการที่ไม่ได้เปลี่ยนกระจกอะบีมบอกก่อนว่าสามารถติดกล้อง 360 องศาได้นะคะ ไม่ได้มีผลเวลาที่เราจะแบบผลักแบบนี้นะพี่นะ เพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเจาะทางด้านในของตัวรถนะคะ ไม่ได้โผล่สายออกมาให้เกะกะสายตา แล้วก็ตรงนี้ลูกค้ายังพับกระจกอะไรแบบนี้ได้ปกติเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าสำหรับตัวกล้อง 360 คันนี้ ติดตั้งแรมอะไรแล้วก็การใช้งานประมาณไหนไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเราก็มาถึงภายในของคันนี้นะคะ เช่นเดิมคันนี้ลูกค้าติดตั้งกล้อง 360 องศากันอีกแล้วค่ะ บีมพามาดูนะสำหรับกล้อง 360 องศาตรงเนี้ยมันจะเป็น Street View ให้กับพี่เลยนะ พี่ลองดู มันจะเป็น Street View ดูรอบคันแบบนี้ให้เราเลย แล้วก็ข้อดีของคันนี้บีมบอกหลายรอบมากเลยสำหรับตรงนี้เขาบันทึกภาพให้เรารอบคันด้วยนะคะ จะดูด้านหน้าด้านท้ายนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยได้หมดเลยแม้กระทั่งด้านข้างทั้งสองฝั่ง รวมทั้ง Street View ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นมุมกว้างให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็สามารถ snapshot สำหรับภาพด้านหน้าเนี่ยให้กับรถเราได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยตรงนี้คืออย่างที่พี่ๆชอบกัน เพราะว่ามันสามารถดู YouTube ดูพวกแบบแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยในการใช้งานนะคะ ลองมาดูกันสำหรับในส่วนของ YouTube Google Map แบบนี้ค่ะ ก็มีรองรับให้กับพี่หมดเลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะ ต้องบอกว่าเหมือนแท็บเล็ตเลย แล้วเราเอามาเล่นในรถแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเดินหน้าแบบนี้ค่ะ เราขับขี่รถอยู่เราก็สามารถดูภาพได้เลย โดยที่ตรงนี้ค่ะ ภาพไม่ได้ตัดทิ้งออกนะคะ ก็ต้องบอกว่าถูกใจพี่ๆที่สายเดินทางแล้วก็ชอบฟังเพลงหรือว่าอยากดู YouTube อะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่ขับขี่ระยะทางไกลได้ดีเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ตุ้มเนี่ยติดตั้งกล้อง 360 Ram 4นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่า คุ้มค่าจริงๆ สามารถดูภาพได้รอบคัน แล้วก็การใช้งานตรงเนี้ยแรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้ในการติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบีมจะพามาดูสาธิตคร่าวๆสำหรับกล้อง 360 องศานะสำหรับพี่ๆที่แบบยังลังเลระหว่างการตัดสินใจอยู่เนี่ย อยากจะตัดสินใจติดหรือไม่ติดดีนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อนนะ โอเค อันนี้ค่ะจะเป็นภาพในส่วนของถอยหลังนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ของกล้อง 360 เนี่ย เขาจะไม่ได้มีเลนไกลนะ ไม่ได้เหมือนตัวรถที่มาจอเดิมๆที่มาจากโรงงานเขาจะมีเลนไกลให้ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้อะไรดีบีมบอกดีเลย แต่ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันขาดไปบีมก็จะแจ้งแบบนี้เลยนะสำหรับพี่ๆที่แบบว่าอยากได้เลนไกลที่มาจากโรงงานอยู่แล้วอะบีมก็จะไม่แนะนำให้ติดตั้งกล้อง 360 องศานะคะ เพราะเขาจะมีแค่เส้นเลนแบบนี้ให้กับเรา แต่ว่าข้อดีของตัวกล้อง 360 เนี่ย พี่ลองดูนะ สำหรับเวลาที่เราเดินหน้าหรือว่าใช้งานรถนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ภาพเขาจะตัดให้เราเลย ขึ้นแบบเร็วมากนะพี่นะ เดี๋ยวหนูลอง เห็นปะคือแบบว่าค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็เวลาที่เราจะเลี้ยวเข้าหรือระยะที่มันแบบหมิ่นเหม่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นกระจกเนี่ย ข้างตัวรถเราใช่ไหม อาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดเจนตรงเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นภาพสามมิติให้กับเราเลย พี่ดูด้านนี้นะ หนูจะชิดกับขอบฟุตบาทประมาณเท่านี้ มันจะเห็นชัดเลย เพราะว่ารถเราเนี่ยค่อนข้างคันใหญ่ เห็นไหม คือต้องบอกว่าสะดวกจริงๆ แล้วก็การใช้งานอะ ง่ายมากๆสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเคยมาขับรถที่เป็นไซส์ใหญ่นะ บีมบอกเลยว่าตรงเนี้ย คือลูกค้าเนี่ยคุ้มค่าในการติดตั้งจริงๆ แล้วก็ราคาเนี่ยค่ะ ไม่ได้แรงมากนะพี่ ราคาถือว่าเป็นมาตรฐานเลย เพราะว่าตรงเนี้ยเขาสามารถรองรับในแอปพลิเคชันต่างๆ รวมทั้งในส่วนของตัว YouTube หรือต่างๆให้กับเราด้วย ก็เหมือนจอ Android ที่เราใช้เลย แต่เพิ่มเติมที่มีกล้อง 360 เข้ามานะคะ เดี๋ยวหนูลองไปถอยเข้าซองให้พี่ดูนะสำหรับการถอยเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะพี่ ตรงนี้จะขึ้นภาพรอบคันให้กับเรานะคะ ทั้งตรงเนี้ยประมวลให้หมดเลย แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงเนี้ยคือบีมจะถอยเข้าในส่วนของซองที่มีรถเนี่ยควบคู่ทั้งสองฝั่งนะพี่ พี่ลองดูนะ คือ มันสะดวกมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าซองใช่ไหมคะพี่ มันก็จะแจ้งเตือนให้เราแบบนี้เลย อ่ะ ลองดู ดูจากตัวกล้อง พี่ดูทั้งซ้ายและขวานะ คือมันค่อนข้างที่จะสะดวกมากเลย ในส่วนของเสียงร้องเตือนที่พี่ได้ยินเนี่ยจะเป็นเสียงในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมนะสำหรับตัวรุ่น Active พี่ตุ้มเนี่ยเลือกติดแค่ 2 จุดก็คือด้านหลังราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ขับรถคันใหญ่แล้วกลัวว่าแบบ เราไม่ถนัดใช่ไหมเราใส่เซ็นเซอร์เพิ่มตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปออกจากจุดทั้งสองฝั่งภาพเนี่ย เวลาที่เราเดินหน้าก็จะตัดหายไปแบบนี้นะคะ ไม่ได้รบกวนในส่วนของอรรถรสการดูแอปพลิเคชันต่างๆของพี่แน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ออปชันถัดไปสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ พี่ตุ้มก็เลือกติดในส่วนของตัวกุญแจพับเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดอัปเกรดนะคะ ทั้ง 2 ดอกตรงนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่จะได้คืนกลับไปอ่ะอีก 2 ดอกเดิมที่มาจากโรงงานนะ ตรงนี้นะคะสำหรับตัวพับกุญแจเนี่ย อันนี้บีมจะกัดดอกกุญแจให้กับพี่เลย คือพี่สามารถใช้งานอันนี้ได้เลยนะคะ อาจจะแค่ซื้อปลอกกุญแจแบบสวยๆอย่างเงี้ยมาใส่เพื่อกันในส่วนของริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าตรงนี้คุ้มค่านะ คือบีมแนะนำเพราะว่าตัวของกุญแจเดิมเขาอะจะเป็นก้านดอกออกมาใช่ไหม ถ้าพี่อยากกัดดอกแบบที่เป็นแบบนั้นใช่ไหมบางทีมันอาจจะแทงกระเป๋าเราหรือแทงต้นขาเราแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็มาในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะคันนี้บีมบอกเลยว่าคุมโทนสุดๆนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบโทนสีดำตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะ Nappa นะพี่นะ Nappa ตรงนี้วัสดุอะค่ะมันจะดีกว่าตัว PVC แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าผิวสัมผัสเนี่ยเขาจะเรียบไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับตัว Nappa ที่บีมชอบในส่วนของตัวผิวชิ้นงานนะคะเขาไม่ได้มีความหยาบสำหรับชิ้นงานพี่ลองดูเลย การเดินด้ายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้องบอกว่าพรีเมียมแล้วก็ลงตัวจริงๆ ตรงนี้นะลูกค้าเลือกสีให้เหมือนกับตัวเขาเรียกว่าคอนโซลด้านหน้ารวมทั้งพนักวางแขนด้วยอยากให้เป็นสีเดียวกันนะคะ ตรงนี้บีมก็จัดให้นะ ราคาของตัวเบาะหนัง Nappa นะจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะสำหรับ PVC เนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 บาท แล้วก็เบาะหนังแท้พรีเมียมสุดๆ จะอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ ถัดมาสำหรับตัวพรมนะคะ พรมคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของตัวสีดำด้ายคู่ค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะ เพราะว่าพี่ๆที่เลือกเบาะที่เป็นโทนสีดำอะค่ะ ส่วนมากก็จะเขาเรียกว่าติดตั้งตัวพรมเป็นสีดำเพราะว่าอยากให้คุมโทนเนาะสำหรับตัวเข็มคู่เนี่ย บีมชอบนะ เพราะว่ามันดูแบบมีอะไรดี แล้วก็ตรงนี้ดีไซน์เขาก็จะทำมาสวยเลย ทั้งตัวชิ้นงานทั้งหมดนะคะเขาก็จะมีให้ 10 ชิ้นรอบคันเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวพรมนะ ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 2,800 บาทเท่าเดิมนะคะ มีสีให้เลือกเป็น 10 สีเลยค่ะ ชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นแพนด้าไม่ได้ ถ้าไม่ wrap หลังคาดำถูกต้องไหมคะสำหรับคันนี้ลูกค้า wrap หลังคาดำเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะ wrap แค่ตัว body ตัวรถเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ wrap ตัวหูกระจกเนอะสำหรับตรงนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบนี้แต่งสไตล์นี้เลย สามารถโทรหาบีมได้เลยนะ หรือทักหาบีมได้เลยสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนี้นะคะ ที่เบอร์ 5656293 นะคะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเบอร์น้องแนนนะ จะเป็นเบอร์ 061-894-7666 ค่ะ เบอร์นี้น้องแนนก็ขึ้นไลน์เหมือนกันนะคะสำหรับโปรตรงนี้เป็นโปรเดียวกันเลยค่ะ ดูแลด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ยังไงบีมขอฝากด้วยนะสำหรับ Panda V5 คันนี้ ต้องบอกว่าถูกใจพี่ๆที่ชอบสาย clean หน่อย แต่ว่าแต่งออกมาแบบหล่อลงตัวจริงๆ แล้วก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะบีมเตรียมพร้อมส่งมอบนะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นทางครอบครัวพี่ตุ้มนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่ไว้วางใจให้บีมดูแลนะคะ ก็จะเดินทางไปส่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ อย่างที่บีมบอกไปว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ต้องกังวลในการซื้อรถกับบีมนะคะ บีมบริการจัดส่งให้กับลูกค้าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็การคุยโปรโมชั่นหรืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ บีมจะถ่ายรูปแล้วก็ confirm ให้กับลูกค้าเสมอนะคะสำหรับตัวแคมเปญหรือแม้กระทั่งการแต่งรถต่างๆนะคะ หรือการจัดไฟแนนซ์ของลูกค้านะพี่ไม่ต้องกังวลว่า พี่จะต้องเดินทางมาหาแบบ บีมที่นี่หรือเปล่าไม่จำเป็นเลยค่ะพี่ทางเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้พี่ถึงบ้านเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับน้องบีมได้เลยนะคะบีมฝากไว้นิดนึงนะคะบีมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ เดี๋ยวบีมจะขึ้นในส่วนของตัวแผนที่ให้อีกทีนึงว่าอยู่ตรงไหนนะ ถ้าสนใจมาดูรถหรือแคมเปญต่างๆเนี่ยก็สามารถทักหาบีมได้เลยทั้งทางไลน์หรือว่าโทรก็ได้หรือ Line แอดที่บีมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ยังไงวันนี้บีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ